พอพอพอก่อน เอายัง
อ่า
โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ
ไปที่ไหนฮะ
จะไปที่หัวหินฟินเวอร์
กินอะไรสาระ
นอนนอนกันมาเต็มแล้วนะฮะเสียงกันยังดีอยู่
แน่นอนอ่ะ
เชื่อได้ว่าหลังหลังเก้าโมงไปน่าจะนิ่งกันแล้ว
ไม่มีทางนิ่งอ่ะเอาเลย
นี่ก็ ขอให้ทุกท่านรับประทานอาหารเช้ากันอย่างมีความสุขนะจ๊ะแล้วเราก็จะยิงยาวไปเลย
ยิงยาว
ประจวบอะไรเราห
ยาวไปไหนยิงยาวไปัไหน
วหิน
ยิงยาวไปเลย
ยิงยาวไปเลยก็ขอให้ทุกท่านพักผ่อนบนรถกันก่อนนะคะ จะได้มีแรงเดินเที่ยวกันกับตาลและก็พี่นัทนะจ๊ะ ดูไอ้ฟางไอ้
ไอ้ฟางร้องไห้
บอกให้ฟังไปสอบหน่อย
บอกให้สอบสอบ
บอกให้ฟังไปสอบหน่อย
วันนี้มากันทั้งหมดกี่คนครับ
ไม่รู้ ให้จำชื่อเองพี่
ไหนคนไหนหัวหน้าห้องเช็คชื่อหรือยังเนี่ย วันนี้มากี่คน
ใครแก่สุด
เยอะเยอะ
หัวหน้าห้องยกมือ
มายี่สิบกว่า
กี่คน
เป็นเจ็ดยี่สิบเอ็ดคน
ยี่สิบสาม ยี่สิบสามยี่สิบสาม
ยี่สามยี่สาม
ยี่สิบสามคนนะฮะ อ้าวข้างหลังบอกมา
ยี่สิบสามค่ะ
เกลียดอีแพมว่ะ
ยี่สิบสามคนนะ
ว้าย
แล้วมีอีกประมาณหมื่นกว่าคนนะฮะ
ที่ไหนจ๊ะ
ที่ยังมาไม่ได้เพราะว่าติดธุระกันอยู่
เขาติดสอบเขาติดสอบ
เสียดายมาก
วันนี้เราจะไป
ที่วันนี้ไปทำอะไรกันบ้างฮะ
ไปไหว้พระ จะไปไหว้พระทำบุญกัน ถือว่าเป็นครั้งแรกของกลุ่มนัตตาเลยที่ไปทำบุญร่วมกันใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปทำอะไรพี่นัท
กินข้าวสิฮะ
เห็นไหม
ไปเที่ยวตลาด
ใช่
เอ่อกิจกรรมนันทนาการจากพวกเรา ต้องเรียกนันหรือสันทนาการ
นันทนาการ
จากพวกเราแล้วก็ เดินทางไปต่อกันที่ตลาดน้ำหรือเปล่า
ตลาดน้ำก่อน
ตลาดน้ำ อ่า ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำก่อน
อ๋อไหว้พระเสร็จแล้วไปตลาดน้ำ
อ่า
แล้วทานข้าว
โลโลโล
แล้วเราก็จะไปเพลินวาน
ไปเพลินวานด้วย
อายะฮะ
โอ้โห
ยังไม่เคยไปนะเนี่ยเราอะ
ยังไม่เคยไป
เดินย่อยอาหารกันที่เพลินวาน
ไปเดินซะร้อนเลย
เดินร้อนแล้วเย็นๆแล้ว
<laughs> เย็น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 
ใช่
หวังว่าทริปนี้ทุกคนจะมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มกลับบ้านไปนะฮะ
จ้า
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ทำให้ทริปนี้เกิดขึ้นนะฮะ
ขอบคุณมากครับ ที่เกิดขึ้น ค่ะ วันนี้พี่นัทจะมีอะไรมาโชว์ให้ทุกท่านดูบ้าง
ร้องเพลง
ไม่มี
อยากฟังพี่นัทร้องเพลงอ่ะ
ตอบกันง่ายๆเลยไม่มีนะ เออเห็นเตรียมกีตาร์มา
เอามาโชว์เนี่ยแหละ
พี่นัทร้องเพลง
เอามาโชว์ยังไง
ว่าถือกีตาร์มานะ
อะไร โอเค เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะคะ ว่าเราจะมีโชว์อะไรให้ และที่เกริ่นไว้ตอนนั้นบอกให้
ครับ
แอดมินฟางไปไม่บอก
ยังบอกไม่ได้เออทำมาสุดพิเศษ
เป็นความลับนี่ พิเศษมากออกแบบเองเลย
ใช่
มันอยู่ในนี้
ใครใครออกแบบ
เขาสิมันอยู่ในนี้ละ
เขานี่ใคร
หนูนี่แหละ
อ๋อ น้องตาลออกแบบเพื่อทุกคนนะที่มาวันนี้
จ้า เพื่อทุกคนเลยใช่ แล้วอาจจะแบบส่งถึงคนที่ไม่ได้มาด้วย
ครับ อ๋อ ดีจังเลย
ใช่ ถือว่าเป็นของขวัญต้อนรับวันปีใหม่จากพวกเรานักตาลเลยนะจ๊ะ
อะไรอ่ะ อันนี้นะ
ครับ
ครับผม
พี่ขอด้วยได้ไหม
ได้สองร้อย
เออ โอ้ย พี่
พี่น้องเอา
ยังจะมาเก็บตังค์กันอีก
โทรศัพท์ทุกคนอ่ะ
แปดสิบแล้วกันกันเอง
โอ้ยคนกันเองพี่สองร้อยเออ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็ถึงไหนแล้วเนี่ย
สักที่หนึ่งของกรุงเทพ
อ่ะ เราอยู่บนทางด่วนกันตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไป ที่ไหนนี่
ที่ไหนที่แรก
เอา ไปหัวหินนี่แหละแม้ว่าคุณ โอเค ก็อยากให้ทุกคนพักผ่อนนะจ๊ะ ออมแรงไว้
อ่า ออมแรงไว้นะเพราะวันนี้เราเหนื่อยแน่นอน
ไม่ประเด็นคือเราคุยไม่หยุดเขาก็ไม่ได้พักผ่อนเมื่อกี้
ทำเดินให้ไหม ทำเดินอีกรอบไหม
โอเค งั้นนอนหลับพักผ่อนนะฮะ เก็บแรงไว้ที่หัวหินนะฮะ
จ้า
เดี๋ยวเจอกันอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง
เย่ ใช่เดี๋ยวเราจะมีการแวะเบรกกันที่ปั๊มสักแห่งหนึ่ง
ครับ
ในประเทศไทยนี่แหละ
ไอ้ข้อความเตยอยู่ไหนอ่ะ
ครับ
เออ
ขอพักไว้ก่อนละกัน ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ